สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ปิดดีลแล้วพีระพันธุ์กุมขมับเก้าอี้ รมต.มีน้อย สุชาติลุ้นระทึก ขาใหญ่ ตีตราจอง ทั้งสปอนเซอร์บ้านใหญ่และอดีต ปชป.พรรคลุงยุ่งแล้วพีระพันธุ์กุมเก้าอี้มีน้อย สุชาติลุ้นระทึก ขาใหญ่ล้นพรรค ทั้งสปอนเซอร์บ้านใหญ่อดีต กปปส.อันเนื่องจากพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ก่อนวันหยุดยาวว่าทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยเจรจาขอเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทย หากประสานมาจริงก็จำเป็นต้องคุยกันในพรรคก่อน ดังนั้นภูมิธรรมเวชยชัยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจึงแถลงข่าวว่าเวลานี้รวบรวมเสียงได้ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เสียง รวมพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง และรอเสียงจากรวมไทยสร้างชาติอยู่ ล่าสุดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภูมิธรรมบอกว่ากำลังดำเนินการเจรจากับร่วมไทยสร้างชาติ มีแนวโน้มเป็นบวก รอหัวหน้าและเลขาพรรคเตรียมการให้เรียบร้อยแล้วจะเชิญพรรคร่วมไทยสร้างไทยสร้างชาติมาพูดคุยอย่างเป็นทางการ โลกการเมืองที่เป็นจริง พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องดีลพรรคลุง ทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ เพราะจะได้เสียงสวมาโหวตแคนดิเดตนายกเพื่อไทย ถ้าได้พรรคพลังประชารัฐก็ได้สวประมาณ หกสิบ เสียง และถ้าได้รวมไทยสร้างชาติจะได้สวอีก แปดสิบถึงเก้าสิบ เสียง นี่คือคำตอบว่าเหตุใดคนแดนไกลได้เจรจากับสปอนเซอร์ใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ที่พรรคลุงสายทำเนียบไม่ชิงออกตัวหนุนเศรษฐาหรือไผ่ลิกสิทธรรมนัส เพราะยังติดปัญหาภายในพรรคเรื่องจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี สปอนเซอร์เป็นใหญ่ สส พรรครวมไทยสร้างชาติมี สามสิบหก เสียง แต่ขาดเอกภาพหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวางมือทางการเมือง สังเกตได้จากท่าทีต่อการเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทย ปรากฏว่ากลุ่มสสสายบ้านใหญ่ พร้อมจะโหวตหนุนแคนดิเดตเพื่อไทย แต่สายอดีต ปชป.และอดีต กปปส.ก็ยังสงวนท่าทีและต้องการให้เพื่อไทยเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นทางการ กลุ่มที่เงียบมากไม่พูดจาอะไรเลยคือกลุ่มตัวแทนสปอนเซอร์ได้แก่สุพัฒนพงษ์ พันมีเชา มล.ชโยธิต กฤษดากร และพิชารัตน์ เหล่าหพงษ์ชนะ ซึ่งทั้งหมดเป็นสสบัญชีรายชื่อ กลุ่มสามมิตรเก่าอย่างธนกร วังบุญคงชนะและอนุชานาคาศัยก็ได้รับการโปรโมทจากลูกพี่สมศักดิ์เทพสุทิน สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กลุ่มมังกรน้ำเค็มของสุชาติชมกลิ่น บวกกับกลุ่มหิมาลัยผิวพรรณที่อ้างว่ามีสสในมือ เจ็ดถึงแปด คน มีความกระตือรือร้นที่อยากเข้าร่วมกับเพื่อไทย ถึงขั้นจะขอให้เอกสิทธิ์สสโหวตให้เศรษฐา ทั้งกลุ่มสามมิตรเก่าและกลุ่มมังกรน้ำเค็มก็ต้องการเก้าอี้รมต.แต่ติดที่จำนวนตัวเลขสสในมืออาจน้อยกว่ากลุ่มปักใต้ อดีตปชป กปปส กลุ่มก้อนใหญ่ในพรรครวมไทยสร้างชาติคือสายปชป.เก่านำโดยพีระพันธุ์สาลีทวิภาค เอกนัฏพร้อมพันธุ์ วิทยาแก้วภราดัย จุติไกรฤกษ์ และดวงฤทธิ์เบญจทิกุล ชัยรุ่งเรืองที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ รวมถึงสสเขตในปักใต้ สิบสี่ถึงสิบห้า ที่นั่ง ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มบ้านใหญ่อาทิกลุ่มลูกหมี ชุมพล จุลใส กลุ่มพงศักดิ์ จ่าแก้ว นายกอบจ.สุราษฎร์ ชุมพล กาญจนะ อดีตสสสุราษฎร์ และวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกอบจ.พัทลุง มีรายงานข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับข้อเสนอสองรัฐมนตรีว่าการและสามรัฐมนตรีช่วยตามสูตรคณิตศาสตร์การเมืองในอัตราหนึ่งเก้าอี้ต่อเก้าสส เมื่อพิจารณาจากกลุ่มต่างๆในพรรคที่มีทั้งสายสปอนเซอร์สายบ้านใหญ่ภาคกลาง ภาคตะวันออก สายปชป.เก่าและสายบ้านใหญ่ปักใต้ จึงไม่ง่ายที่จะจัดสรรเก้าอี้รมต.ให้เป็นที่พอใจแก่ทุกกลุ่ม สายสปอนเซอร์ก็จะจองกระทรวงเกรดเอไปแล้วสองเก้าอี้ ส่วนที่เหลือ ห้าถึงหก กลุ่มจะได้แค่เก้าอี้รมช.หรืออย่างไร เชื่อว่าสสที่สู้รบในสนามเลือกตั้งอย่างโชกโชน คงไม่ยอมง่ายๆที่จะให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหยิบชิ้นปลามันไปกิน ฉะนั้นโอกาสพรรครวมไทยสร้างชาติจะแตกในวันโหวตนายกมีความเป็นไปได้สูง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ